ค่อยๆกินนะลูกค่อยๆกินนะ ส้มซ่า เวลาเห็นส้มซ่ากินข้าวเนี่ยแม่เกียงดีใจมากเลยนะ ถ้าเวลาเขาไม่กินข้าวเนี่ยแม่เกียงจะเป็นห่วงมากเลยนะคะ ห่วงเขาว่าเขาจะเป็นอะไรนะคะ ถ้าเวลาเห็นเขากินข้าวเนี่ยแม่เกียงมีความสุขจริงๆได้ดูเขากินข้าวกินอาหารเปียก อาหารเปียกกินสลับสับเปลี่ยนไปยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้สลับสับเปลี่ยนไป คนนี้ก็อยากกินบ้าง คนนี้ก็อยากกินบ้างหนูกินแล้วไงลูก พิเศษกินแล้วให้ส้มซ่ากินนะลูกนะ ส้มซ่าหิว ส้มซ่าหิวครับ ค่อยๆกินนะลูก กินข้าวแล้วมาทำไม มาหาวิเศษ กินข้าวแล้วมาดูวิเศษเหรอ ฮะเอามาหอมมาหอมวิเศษกินข้าวแล้วมาหอมวิเศษ ตอนแรกเขาเลียหัวให้วิเศษด้วยนะคะ กินข้าวแล้วมาหอมรักวิเศษมากเลยลูกส้มซ่าเอ้ย รักวิเศษมาก กินข้าวหมดซองเลยดีใจมากๆเลยลูกกินข้าวหมดซอง แต่งตัวก่อน แต่งตัว ถ้าเวลาเห็นเขาซึมๆนี่แม่เกียงก็อดกังวลไม่ได้นะส้มซ่า แต่ถ้าเวลาเขากินข้าวได้แล้วก็มีแต่งตัวมีอะไรอย่างเงี้ย ก็สบายใจนะคะ แต่งตัวกลัวไม่หล่อเหรอลูก ส้มซ่าเอ้ย ใครๆก็ห่วงหนูนะลูก ใครๆก็รักหนูใครๆก็ห่วงหนู คอยดูเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะคอยดูคอยกังวลห่วงเขา ว่าเขาเป็นโรคหอบหืดเนาะคอยดูคอยห่วงเขา เห็นลูกแต่งตัวก็ดีใจ เอ้ย ช่ำชาช่ำชานี่ถ้าเขาไม่สบายเขาจะไม่คุยกับใครแล้วเขาจะไม่กินข้าว แต่ถ้าเขาสบายตัวดีอ่ะเขาจะกินข้าวได้แล้วก็จะแต่งตัวแล้วก็จะมีเสียงนะคะ มีเสียงอยู่กับวิเศษวิเศษก็เตรียมปากเลียปากมั่งเหรอลูก <laughs> วิเศษกินน้ำแล้วลูกกินข้าวกินน้ำแล้ว เสร็จกินแล้วครับโอ้ดูหน้าดูท่าส้มซ่าดูท่าส้มซ่า ดูท่าส้มซ่ามีความสุขจังเลย ส้มซ่าครับมีความสุขมากเลยลูกนี่นี่นี่ถ้าเขามีความสุขก็จะทำแบบนี้ จะเอาหัวไถไถไถ หัวไถกับพื้น เขามีความสุขเขาทำแบบนี้ ใช่ไหมลูกมีความสุขมากเลยใช่ไหม โอ้ย มีความสุขมากเลยครับ อันนี้ก็เลียปาก <laughs> อันนี้ก็เลียปาก ไม่เลียปากเหรอลูกเขาจะเลียเหมือนเขาบ้างอ๋อ รู้แล้วเขาเห็นส้มซ่าเลียแขน เขาเลยเลียตัวเองบ้างอ๋อ อ๋อจะเลียนแบบส้มซ่าเหรอลูก อ๋อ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 จะเลียนแบบส้มซ่า ส้มซ่ามอง ส้มซ่ามองน้อง หนูเลียไม่ได้ลูกหนูยกแขนไม่ขึ้นนะลูกเนาะ ยกแขนไม่ขึ้นเลียไม่ได้เหมือนส้มซ่านะครับลูก อ๋อคนเก่งของแม่ มีแต่คนเก่งๆ ยังนอนกอดกันอยู่เหรอ ฮะ น้องไปแล้วน่ะวิ่งวิ่งวิ่งใหญ่เลย วิ่งใหญ่เลยออกมาเอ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 า <laughs> วิ่งใหญ่เลย เด็กน้อยวิ่งใหญ่เลย โอ้ได้เป็นอิสระดีใจได้วิ่งใหญ่เลย แต่เขาก็ยังไม่ลืมห้องเก่า ยังมานอนกันอยู่ห้องเก่าโอ้ยปีนขึ้นที่สูงได้เหรอลูกฮะ โอ้ปีนขึ้นสูงอย่างนี้ได้เลยเหรอนี่นี่นี่เก่งมากเลยลูกชินจัง ชินจังเก่งมากๆเลย โอ้ปีนขึ้นที่สูงได้ เก่งจริงๆเก่งมากให้ดูนะคะเนี่ย ที่สูงอย่างนี้นะคะก็กระโดดขึ้นมาได้เก่งมากๆเลยชินจัง หนูน้อยทั้งหลาย ลุงปุ้น มีใครคิดถึงลุงปุ้นไหมเอ่ยเดี๋ยวลุงปุ้นนะคะ เช็ดหน้าเช็ดตาให้ตลอดเพราะว่าเขาจะมีขี้ตานะคะเพราะเขาแก่มากแล้วลุงปุ้นเนี่ยน่าจะอายุเยอะแล้วนะคะเนี่ยแก่มากแล้วมีขี้หูขี้ตาตลอดเลยนะคะต้องคอยเช็ดให้เขา คอยเช็ดคอยป้ายยาใส่ยา เทอราไมซินนะคะป้ายตาให้เขา เพราะว่าเขาแก่มากแล้ว แต่งตัวก่อนครับกลัวไม่หล่ออุ้ยหลานน้อยมาเล่นหาง หลานน้อยเล่นหางด้วยนี่เจ้าตัวเล็กนะคะตัวเล็กสุดเลยนะเนี่ย ไอ้เจ้าไอ้เนี่ยค่ะสายลมนะคะมาเล่นหางลุงปุ้นเก่งมาก เล่นกันสนุกใหญ่เลยได้เล่นกับพี่ๆ รุ่นโตนะคะสนุกใหญ่เลย ถึงไม่เล่นด้วยกันแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาถูกปลดปล่อยนะคะเขาก็สนุกกันเอามาแล้วสตาร์เล่นกับน้อง <laughs> สตาร์เล่นกับน้องเหรอ ฮะ เล่นกับน้องเหรอลูก ได้มาเล่นกับพี่ๆเขาก็มีความสุขเนาะ ถูกปลดปล่อยแล้ว โอ้ยหนูขึ้นได้เหรอลูก ไผ่ทองไผ่ทองขึ้นได้ยังไงเนี่ย เอาลงมาอึ๊บโอ้โหเก่งมาก เก่งมากไผ่ทองอ่ะไผ่ทองเก่งจัง เรียนรู้ไว อยากจะรู้จังเลยว่า โลกความมืดของเขานี่มันเป็นยังไงเนาะ เขามองไม่เห็นน่ะแต่เขาเรียนรู้ได้ดีมากเลยอ่ะ เนี่ยกอดขาแม่นะคะ เขามองไม่เห็นแต่เขาเรียนรู้ได้มากได้ดีมากๆเลย คุณแต่งตัวใหญ่เลย คุณครับหล่อแล้วลูก ลุงปุ้นแก่แล้ว แก่แล้วก็มีขี้หูขี้ตาบ้างนะคะเพราะเขาแก่มากแล้ว ลุงปุ้นนี่น่าจะ10 ปีได้ละมั้งแม่เกียงว่านะอายุเขานะเพราะเขาแก่มากๆเลยนะคะดีไม่ดี10 กว่าปีด้วยซ้ำนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเร่ร่อนมานานแค่ไหนตอนที่เขาเป็นแมวจรอ่ะ เขาเร่ร่อนมา ลำบากพอสมควรนะคะมาอยู่กับแม่เกียงนี่4 ปีได้แล้วแหละ ก่อนหน้านั้นน่ะคงจะเร่ร่อนมานานพอสมควรเลยนะคะ ปุ้นเอ้ยสงสาร อ่ะมาออกมา มาโอ้โหเก่งจังเลยเราเนี่ยฮะ เก่งมากเลยเราอ่ะ ครับชินจังชินจังนี่เห็นแม่ไม่ได้จะเรียกหาทุกครั้งเลย ชินจัง มาลูกมา มาหาแม่ มาหาแม่มา เร็ว <laughs> ยายไผ่ทอง น้องพลอยน้องพลอยก็ตามมา ตามมากันเต็มเลย ตามมากันเต็มเลย เช้าเราจะมีไลฟ์สดทุกวันนะคะ10 โมง 10 โมงขึ้นไปนะคะ จะมีไลฟ์สดทุกวัน รู้สึกว่าพ่อแม่ชอบไลฟ์สดนะคะชอบให้แม่เกียงไลฟ์สดแล้วมากันเต็มเลยมากันเยอะเลยนะคะ มาพูดคุยกันในไลฟ์สดอยากเห็นใครก็ได้ดูกันสดๆเลยนะคะให้ดูกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เกียงก็ จะพยายามนะคะไลฟ์สดให้ได้ทุกวันนะคะจะได้เห็นน้องๆในสดๆกันเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อวิดีโออะไร แต่ตรงนี้ก็มีตัดต่อบ้างเป็นบางครั้ง <laughs> บางทีถ่ายถึงตรงนี้ก็ต่อเป็นตรงนั้นถ่ายตรงนั้นต่อเป็นตรงนี้ แต่ถ้าไลฟ์สดนี่คือได้ดูกันสดๆเลยนะคะ เอ้า ตามแม่เหรอตามแม่เหรอ ตามแม่เหรอไผ่ทองเก่งมากเก่งมาก มาชินจังมา โอ้โหเก่งจังเลยชินจังก็เก่ง ไผ่ทองก็เก่งชินจังก็เก่งอ๋อเทาๆอย่าเข้าห้องเหรอลูกอ่ะไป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  อ่ะไปไผ่ทองเข้าไปสตาร์เข้าไป ส้มๆอยู่ในนั้น ไผ่ทอง ใบเงินไม่ไผ่ทองไม่ต้องเข้า ชินจังไปไหนลูกไปไหนครับ ตรงนั้นไม่ต้องไปลูกตรงนั้นล้างบ้านล้างพื้นลูกพื้นเปียกอยู่ ล้างพื้นอยู่นะไม่ต้องไปลูกพื้นเปียกนะ <laughs> มากันเต็มเลย หนูไม่ต้องไปลูกหนูไม่ต้องไป หนูไม่ต้องไปตรงนั้นกันเปียกมันแฉะมันแฉะอยู่ ล้างพื้นอยู่มันแฉะ นอนกันสบายเลยนะ นอนกันสบายเลยนะ มีความสุขกันจังเลยนะพวกเราเนี่ยฮะ น้องพลอย ดวงดี มีความสุขจังเลยลูกเอ้ยดูสิแต่ละคน มีความสุขกันจัง นอนกัน เต็มเลย ส่งความสุขให้ทุกบ้านครับ ส่งความสุขครับ